นี่คือตัวละครที่อ่อนแอในเรื่องพละกำลังและความทนทาน ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครตัวเดียวที่มีความเร็วที่สุดในกลุ่ม ตัวละครตัวนี้มีชื่อว่า KAY หรือเรียกง่ายๆ และปัจจุบันมีอายุ 40,000 ปี แล้วก็ คือไม่มีละ และนี่คือช่วงบอกประวัติของตัวละครนะครับ คือตัวละครตัวนี้จะเกิดอยู่สถานที่สีขาว สีขาว และตอนกำเนิดเนี่ย จะกำเนิดแบบนี้เลย เห็นในภาพไหม ถูกกำเนิดอะเนี่ยกำเนิดออกมาเป็นสภาพแบบนี้เลย เห็นไหม และตอนถูกกำเนิดขึ้นมา แล้วก็ดันรู้จักกับตัวละครตัวนี้ครับ เนี่ยรู้จักกับตัวเนี้ย เนี่ย เกิดมาปุ๊บรู้จักกับตัวนี้ทันทีเลย เข้าใจไหม ตอนถูกกำเนิดขึ้นมา ก็ได้รู้จักกับม็อบ แล้วก็น่าจะรู้จักกับคนด้านหลังด้วยนั่นแหละ ตอนเจอกันครั้งแรก ก็โบกมือกันไปหน่อยหนึ่งครั้ง แล้วจู่ๆมีอะไรไม่รู้สีดำกระเด็นมา ทั้งสองก็จับมันเอามาดู มันคืออะไรวะ มึงรู้ไหมม็อบ กูไม่รู้มันคืออะไร ถามดูอะไรติดมือนาย